Xiaomi สิบห้าT Pro กับ Call of Duty Mobile เป็นยังไงมาดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty นะครับ จะตั้งค่าได้ สอง รูปแบบ คุณภาพกราฟิกระดับสูงสุด frame rate ระดับสูงสุด หรือปรับ frame rate เป็นระดับ Ultra แต่คุณภาพกราฟิกจะเหลือระดับกลางนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นระดับสูงสุดทั้งคู่ test ไจโรนะครับ ขึ้น ลง ซ้าย ขวา ยิง อ่ะมือเชิดขึ้นนะฮะ ไป กด กด เฮ้ย อย่านิ่งนะ นิ่งนะ ยิงแบบไม่กดนะ เชิดขึ้นประมาณนี้ ยิงแบบกดนะ นี่ นิ่งอยู่ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิก่อนเล่นอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง องศา ไปกดกันสักหนึ่งเกม ลุย โอเค เมื่อกี้ยิงใครนะ เมื่อกี้ยิงใครนะ ต้องหามุมเล่นก่อนใจเย็นใจเย็นเราต้องหามุมเล่นก่อนนะ เสียงมา โอเค เก็บสอง โอ้โห โอ้โห จบเกมนะฮะหนึ่งเกมนะครับ แบตเตอรี่เหลือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิตอนนี้เป็น สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศา เรารีวิว Xiaomi สิบห้าT Pro ไปเยอะมาก ๆ แล้วนะครับ สามารถกดดูได้ใน playlist มือถือ มีทั้งงานภาพและงานวิดีโอ และถ้าใครสนใจพิกัดตะกร้าเหลืองตรงนี้เลย